พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สาธุสาธุขอกราบสักการะบูชา ขอบารมีพระรัตพระรัตนตรัยเป็นประธานใหญ่ ขอการมวลชนเทพพรหมเทวาทั้งหลาย ทุกองค์ทุกท่านสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล นาคราชนาคีนาคาเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ของบุคคลอันเป็นที่รักของข้าพเจ้าเจ้ากรรมนายเวรของลูกดวงที่มาดูดวงกับข้าพเจ้าทุกคนทุกท่านทุกดวงจิต ก็มาอนุโมทนาบุญกุศลในการปล่อยเต่า ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนนะ ขอให้ทุกท่านจงอนุโมทนาบุญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบความสุขทุกประการเทอญสาธุสาธุขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทอง
ปลาดูดิไปแล้วตัวหนึ่ง
สาธุสาธุสาธุ
<laughs> ไปนะลูกไป เออ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ขอให้อยู่จน สิ้นอายุขัยนะลูกนะ มีความสุข สาธุทุกประการอนุโมทนาบุญร่วมกันนะสาธุสาธุสาธุ
ไอ้ตัวนั้นมันวิ่งไปเลย